2,567สวดมนต์16บทครั้งที่22พระเจ้านะพักังสีส่วนร,รหัส224ขอถวายเสียงสวดสาธยายประสูขรประปริและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาาจริยบูชาเดครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในพระเรียนชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถอ ที่นี้สวดสี่บทบทที่หนึ่งชุนลุงเทวดาบทที่สองนมสัสการพุทธเจา้าบทที่สามใต้สารนาคมบทที่สี่สัจจิยคถาบทที่หนึ่งชุนลุงเทวดาสมัญตาจักรวาลีสุอาจ,จะขันชันตุเทว,วตาสัจธรรมังวุนิราชษะส,สุนันตุสัคถโมกขัง สักแค่กามีจรู้ไปทริสิขลตะเตจันตาริเคมาเนที่เตระเทสขาเมตรว่านะคะอันนี้หัความทุมมาให้แกเอทุมมาใจยังตุเทวะฉลาลาวิสมียาคะปันทามพนาคาเอกขันตาสันติเกยังมุนิวราวาจันังสาธโสมีสุนันโต ธรรมโสุนกาโลยัมพัทันตาธรรมโสุนกาโลยัมพัทันตาธรรมโสุนกาโลยัมพัทันตาบทที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะปวโทรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะมนโมตัสสะปวโทรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะมนโมตัสสะปวโทรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดไรสรนลภม พุทธังสารนังกชามีธรรมังสารนังกชามีสังฆังสารนังกชามีตุติยมปิพุทธังสารนังกชามีดุติยมปีธรรมังสารนังกชามีตุติยมปิสังฆังสารนังกชามีตัิยมปิพุทธังสารนังกชามีตัิยมปิธรรมังสารนังกชามีตัิยมปิสังฆังสารนังกชามีบทที่สี่บทสุดสัจจคิยัคขานาชิเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวรัง เอเตนะสัจวาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานักทีเมสะหนังอัญญงธรรมูเมสะหนังวรังเอเตนะสัจวาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานักทีเมสะหนังอัญญ์ธรรมูเมสะหนังวรังเอเตนะสัจวาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทาคลิปถัดไปบทที่ห้ามหาสมัยสูตร